ว่า
พี่
ฮะ
โว้
โอ้
พี่ไว้เรื่องอะไรนะ
589 589
โอ้โห แม่งสั่ง
เรียกวะพี่เกียว
ยังไม่หมดเลยพี่
พี่คอปเรียกก่อน
แล้วข่าวร้ายอะไรพี่เกต
สตรีมเลยเหรอ เอ้า
สตรีมสไนป์
นั้นเคสกูก็ไม่ฮะ
ฮะ
โอ้โห
MG
ยังไม่ทันเทรดเลย พี่เกตไม่เรียกตั้มมาก่อนนะ305
ด้วย
305 มันเป็นคดีรีตัวกับไม่รีตัวปะ
วาย
ถูกต้อง
ว้าย
เฮ้ยวันที่12ก็ปลดแล้วเดี๋ยวน้องกูว่ากลับมาแล้ววันแม่
แต่มันไม่รีตัวนี่
ก็ไม่รีไง
พี่เรียกอะไรนะ
305
วันพระรีตัวป่ะพี่เอ้ยวันพระรีไปปะ
ไอโลมึงอะไร
MG ไม่รีตัว
พี่เกต
เดี๋ยวรอหน้า
น้องพี่เนี่ยไอโลเนี่ย
เดินไป
ทำไมอ่ะ
บอกวันพระรีใบไหมรีตัวไหมรีใบไหมบอกงี้วันพระน้องชายที่รักพี่อะพูดเมื่อกี้
พี่ผม
พี่ผมพี่ผมพี่ผม
อ้าวสองชุดเหรอ
พี่ผมเพนแค่เพนนะ
อุ้ยเอาดี
ของที่
เฮ้ยตอนพี่ขอข้าวหน่อย
เฮ้ย
พี่ภูมิ
เฮ้ย
พี่ภูมิมาดูที่ดิ
เฮ้ย
กลับเข้าแก๊งกลับเข้าแก๊ง
ไอ้เหี้ยมึงตายยากจังวะ
มาได้ไงอ่ะเอ้า
42พี่ติม
เอ้ยเพิ่งโดนไปเมื่อกี้นะเอ้าโหพี่เกตอ๋อสลับแก๊งอ่ะเนี่ย
พี่เกียวกระโดดหน่อยดิ
รอบนั้นอ่ะที่พี่ไปเอามาแต่รอบนี้พี่ไม่เอาแล้วนะกูไม่เอาแล้ว
ไอ้ตอน
ที่ไว้เหรอเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหน JR เมื่อกี้เอาโพส
ปืนพี่รถคอน
ขอข้าวหน่อย
เหลือบวก4ปืนพี่รถคอน
1163
ไอ้เจ๊เหรอ
เหลือบวก4
อันนี้เก็บของให้หมดเลยป่ะครับพี่ติมขา
ไอ้เจมึงขึ้นไปเอาของข้างบนไอ้เจมาเนี่ย
เอาเมื่อกี้เอาอะไรกับพี่ดิ
เอาเลย
จะดีเหรอพี่
มีครับมีเฟรมแล้วใช่ไหม
หมดอ่ะพี่ต้องมีเฟรมครับพี่มีเฟรมผมด้วยนะพี่ตู้นะ
เออเดี๋ยวขึ้นมาของให้ครบเลยมีปืน
สวย
มีปืนบอกมีเงินอีก200M เนี่ยไอ้เหี้ยใครอยู่ดีก็เก็บเงินไม่กูไม่รู้เนี่ยงงไปหมดเลยเนี่ย
เอา
ไอ้เหี้ยไวเบนในตู้อีกเป็นพันเม็ดเนี่ยใช้ไงหมดเนี่ยกินไปอีก500อ่ะ
มาส่งอัน
ไม่พี่ขาดอะไรเฟรมผมมี
ใช่หมวกแดงป่ะหมวกแดงนี้ป่ะที่กิมให้อ่ะ
ไม่รู้พี่เกตเป็นอะไรเนี่ยของเต็มตู้เลย
คิดว่าหมวกแดงนี้
เออกันแตกยังไม่เสร็จแล้วเรียกอะไรครับ
เอาไม้กันแตกอ่ะมีแบ่งเยอะนะมีตั้ง400-500อันเนี่ยในตู้เนี่ย
ให้ฟรีให้ฟรีนะครับ
ให้
โหไปเกตไปเกตไปเกตรับแทงรับแทงเด็กนี่ไงนับสอง
ทำไมบ้าน
500M พี่
ก่อนฮัลโหลอันนี้พี่ต๊อดคนถ้ามันโดนเรื่องโปร
ใช่ ฮัลโหล500M นะ500M พี่
ครับ
เฮ้ยพี่ลงห้องที่ต่อยนี่นะครับ
อันนี้สวยเลยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยลงเลยเหรอ
ไปไอ้ลูกดิ๊กไปเรียกบัสลงห้องติดต่อแอดมินด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวครับ
มันเอาสุดเลยนี่หว่า
ไปดูไปดูไป
มันไม่กล้าเล่นเลยนี่หว่า
เฮ้ยน้องเฮ้ยยังไม่ได้เริ่มเลยเดมอนเฮดโอ้โหกูโดนฆ่าแล้ว
เขาพูดอะไรอ่ะ
ฮัลโหลมึงไปไหนไอ้นี่ให้เขากูไม่เกี่ยวนะ
เอา
ไม่มีมันไม่มี
จะไปทำอะไรเมฆเอ้ย
ไอ้ภูมิอ่ะไอ้ภูมิไปไหน APM มันแย่ว่ะเดี๋ยวไอ้โลหะทำกูหน่อยดิ
พี่วิ่งเท่าไหร่ผมวิ่งอยู่80เนี่ยแม่กระชาก
กูวิ่ง86
เลข
แล้วเมื่อกี้มันลงมาอยู่20
แต่ตอนนี้90แม่กระชากนะของผม
เท่าไหร่ครับ
ปกติเลย
เออดีมาเบลล่างกระชากแบบหาย
อยากรู้ไหมมันเป็นเพราะอะไรพี่เกพี่ปิดเงายัง
พูดเสียงไพ่
ปิดแล้วไอ้ยังไม่ปิด
ไม่เหมือนปกติ
ต้องแนะนำนะจริงๆต้องปิดเงาไว้
บ้าเมื่อก่อนหน้านี้กูเล่น
พี่เกตลง FiveM ใหม่แล้วพี่เกตไม่ได้ปลดล็อก
แต่กูเหมือนกูปลดล็อก
ผมตลกอาเจ้าของมือสไนสตรีมกับไว้แล้วไงทำไมบ้านมันเวล5ก่อนเรามีสไนทุกคนถ้ามันโดนเรื่องตรง
ไม่ได้
ของผมตอนนี้ผมใช้ release อะผมใช้ release อะ
ปรับขวาสุดแล้วก็รีเกมเข้าใหม่เข้าไปใน training ก่อนอะให้มันชัวร์ก่อนว่ามันปลดล็อกแล้วก็ค่อยเข้าเมืองแล้วแล้วค่อยปรับเป็น release พี่
มีการแตะแล้วครับผมมีการแตะแล้ว
ผมปรับแล้วผมก็ปรับมาเป็น release ตอนแรกใช้ beta ปกติแต่มันกระชากไงกลับปรับเปลี่ยนเป็น release เลย
ไม่ใช่ beta ไม่ใช่ beta
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือน
โทรศัพท์ขาวนะ
มึงไม่บอกอะไร
ไม่ขาวมันปรับใหม่แล้ว
จริงเหรอเดี๋ยว
ใช่ใช่
แทนที่จะบอก
พี่เกตพี่ release อยู่พี่เกตพี่ลองไปใช้ดูอะ
กบบวกสาม
ไม่รันใช่ครับพี่ผมบวกสาม
ได้ใช้ได้ใช้แล้วดิได้ใช้แล้วดิ
ดีใจด้วย
อยากตีบวกสี่จัดเลย
ดูบัตรประกันหน่อยมีในตัวยัง
โอ้ยังไม่มีเลย
ไปหยิบดีร้อยเหี้ยเลย
ไม่มีเพชร
ไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย
ขายครับขายนะ
เอสไอเนี่ยโกสโตนกับซิลเวอร์สโตนอยู่ที่
ไปตรงเนี้ยที่ยืนอยู่นี่มีรถหมดทุกคนใช่ป่ะเตรียมความพร้อมนะกูบอกให้นะมึง
พี่รถประกอบใหม่มันใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้
ใครของใครอีก
ไอไปเปลี่ยนส่วนนะแล้วก็
จะไอวันนี้เล่นธนาคาร
เองไปหาพ่อเองอ่ะเมื่อวานไอ้ข้างบนอ่ะพ่อเองอ่ะ
ใครยังไม่ได้ของอีกไหมใครยังไม่ได้ของ
ใช่พ่อเองอยู่ข้างบนอ่ะไม่ยังอยู่ปะ
กระสุนใครยังไม่ได้อีกไหม
ใครรับแพทตินัมสโตนครับ
ไม่กระสุนโอ้กระสุนกูกระสุนไม่เป็นไร
ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อยติด
เองกระสุนแก๊งที่อยู่ที่เขาก็เอามาใช้เลยนะ
อาวุธไวจังรู้ตัวนี้ว่าจะโดนใบแดงรีบเทรดเลยนะ
พี่โตเกียวผมขอซื้อซิลเวอร์โกซิลเวอร์โกต่อ
ซิลเวอร์พี่ไม่มีแล้ว
ฟินเวอร์เหรอมาพี่มีเอาเท่าไหร่
ผมจะลั่น
938
เอาแค่กระสุน
บุรินพตัวเนี้ยขายบุริน
อย่างละ150
เรียบร้อยไอ้นี่ด่วนเลยนะเจ้า
อย่างละ150พี่มีปะ
ใครยังไม่ได้กระสุนยังไม่ได้ของอีกไหมกระสุนกับของใครยังไม่ได้อีกไหม
ปืนน่ะเหรอ
ใช่ครับใช่
มันใช้กี่ใบใช้กี่อัน
ใช้10อันพี่ผมมี1อันแล้วครับ
10 อัน
ใช่ใช่
มันเดือดขนาดนั้นเลยเหรอพี่
หนึ่งอันแล้ว
14ครับ14
เดี๋ยวไปดูกันนึง
ตอนแรกก็คิดว่าเดือดนะแต่ขอแค่100 ใบก็งงจัด
ไม่ใช่มาที่10 ใบอะ
JR ได้ปะ
ทำไมมันออกมาเวนี้ผม
กระท่อมกัญชาที่ JR
ใช่มันเป็นนั่นแหละ
แล้วมี XP ไหมมี XP ไหม
อะไรมันก็ทำ
มี XP ไหม
ไม่มี
พี่เอา90,000
เลขอะไร
เบลเลข
แล้วมีใครมี obsidian ขายไหมครับ
1247เนี่ยเขาขาย70,000เนี่ยหมื่นกว่าอันลเบลเต้นท่าที่ห้า
เบ
ขาดที่มันคนเดียวตอนนี้250
เหลือที่มึงคนเดียวเนี่ยยังไง
ท่าไหนนะ
อันเนี้ยท่าเนี้ยท่าที่ห้าเนี่ย
คนดูครับ เอางี้ อันนี้คือพี่จะพูดครั้งสุดท้ายนะ ในเมื่อมันโดนใบแล้วใช่ไหมโดนใบแล้วนะ พี่อยากให้หยุดเรื่องนั้นในเมื่อโดนแล้วเราไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาซ้ำเติมใครทั้งนั้นอ่ะ จริงๆนะ แค่นั้นเลยครับ ในเมื่อถ้าสมมุติว่าเนี่ย
ไม่มี
แค่เขาตัดสินมาแล้วว่ามันเป็นกลางจริง ๆ อ่ะแค่เนี้ย คนดูมึงก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไปหาลำไม่ต้องไปแบบอะไรแล้ว ให้มันจบก็จบจบแค่นี้พอ โอเคป่ะเนี่ยมึงดูแค่ story ให้เราชนะหรืออะไรก็พอแล้วครับ เรื่องใบให้มันจบแค่นี้เถอะ
ชนะไฟปุ๊บ
เราก็เสียตั้มไปเหมือนกัน
กบมีนะกบมีนะ
จริงกู
ชนะไฟแล้วค่อยออก
พี่ก็เซ็งเหมือนกันนะจริง ๆ แต่ไม่เป็นไรแต่ตั้มมันก็กลับมาละ
ก็มี obsidian ขายไหม25
ผมบอกไม่มีผมก็เก็บไว้ตีบอกสี่
เกี้ยวน้องเลย
ตีเรื่อยๆเลย
มี24 อัน
ฟิล์มเอากันแตกพี่น้อง
ตั้มไม่ได้รีตัวครับ
ใครวะคุณว่า
ตั้มไม่รีตัวตั้มไม่โดนรีตัว
เตมี EXP ปะ
ไม่มีเลย
สัก5,000มีใครมีปะเต็มมีปะ
เจน copper มันขายน่ะ
แพงไปเว้ย
ใครมีอ่ะใครมี XP อ่ะ
จะเอาให้ JR มันยังไม่เสร็จมีดเลยนึกว่าเสร็จไป
ตียัง
ยังเลยกูขาด EXP น่ะขาด EXP
แล้ว JR มันอยู่ไหนอ่ะ
ขาด EXP กับ
มันขาด EXP 5,000
อ่ะตกขายต่อ
ผม
ได้ก็เอาว่าหนูไม่ได้ใส่
ได้ครับ
มาเดี๋ยวไปซื้อบัตรให้ไปซื้อบัตร
หนูมีบัตร
ต่ออะไรครับพี่ชาย
กระเป๋า923
มีใบเดียว